รัฐบาลบูรณาการความร่วมมือกับทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องให้ความช่วยเหลือประชาชนที่ประสบอุทกภัยอย่างเต็มที่
วันนี้ในการประชุมกองบัญชาการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยแห่งชาตินายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยในฐานะผู้บัญชาการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยแห่งชาติกล่าวว่าหลายจังหวัดในพื้นที่ทางภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคกลางประสบกับสถานการณ์น้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากน้ำล้นตลิ่งโดยเฉพาะจังหวัดเชียงรายและจังหวัดริมแม่น้ำโขงในภาคตะวันออกเฉียงเหนือที่ระดับน้ำในแม่น้ำโขงสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องส่งผลให้สถานการณ์อุทกภัยขยายวงกว้างจนถึงขณะนี้เกิดสถานการณ์อุทกภัยในพื้นที่ สิบสอง จังหวัดได้แก่เชียงรายแม่ฮ่องสอนน่านตากสุโขทัยพิษณุโลกเพชรบูรณ์หนองคายเลยอ่างทองพระนครศรีอยุธยาและปราจีนบุรีรวม สามสิบเก้า อำเภอ หนึ่งร้อยแปดสิบสอง ตำบล เจ็ดร้อยเก้าสิบเจ็ด หมู่บ้านประชาชนได้รับผลกระทบ สามหมื่นเจ็ดสิบสาม ครัวเรือน
เพื่อที่รัฐบาลจะได้ออกมาตรการเยียวยาให้ความช่วยเหลือเป็นครัวเรือนซึ่งณขณะนี้คาดว่าร่างการทำการสำรวจของความเดือดร้อนพี่น้องประชาชนได้ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะนำเสนอท่านปลัดกระทรวงมหาดไทยให้ลงนามแล้วก็คาดว่าในวันอังคารนี้ก็จะนำเสนอคณะมนตรีให้พิจารณาเรื่องความช่วยเหลือเร่งด่วนตามคำสั่งท่านนายกรัฐมนตรีต่อไปนะครับ
ด้านนางสาวสุภมาศอิสระภักดีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมหรืออวกล่าวว่าอวได้ร่วมสนับสนุนทีมปภนำเทคโนโลยีเข้ามาเชื่อมโยงข้อมูลในการแจ้งเตือนข้อมูลข่าวสารไปถึงประชาชนและยังมีเครื่องมืออุปกรณ์อาทิโดรนที่จะช่วยเสริมการวิเคราะห์ข้อมูลสถานการณ์ภัยผ่านวอรูมศูนย์ปฏิบัติการสถานการณ์น้ำท่วมอวกับกองบัญชาการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยแห่งชาติได้เป็นอย่างดีนอกจากนี้อวยังมีครูนักศึกษาทีมช่างที่พร้อมช่วยหนุนเสริมการช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่ได้อย่างมีประสิทธิภาพ
ตั้งวอร์รูมขึ้นมาเพื่อที่จะสื่อสารข้อมูลกับสถานการณ์น้ำแบบบูรณาการเรามีหน้าที่ในการเตรียมข้อมูลแปลผลข้อมูลอ่านข้อมูลนะคะแล้วก็ส่งต่อให้กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องต่างๆนะคะโดยเฉพาะทางกระทรวงมหาดไทยเพื่อที่จะสื่อสารต่อไปยังองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นต่างๆนะคะเพื่อที่จะช่วยกันแจ้งระวังภัยค่ะซึ่งเราก็จะสนับสนุนได้ในเรื่องของนวัตกรรมต่างๆที่เรามีอยู่ค่ะ
และในวันนี้นางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีจะเรียกประชุมทีมงานที่ทำเนียบรัฐบาลเพื่อให้ทุกภาคส่วนบูรณาการเข้ามาบริหารจัดการวิกฤตอุทกภัยครั้งนี้อย่างคล่องตัวและรวดเร็วมากขึ้นนภศรแก้วคำรายงาน